สวัสดีท่านผู้ชมนี่เรากลับเข้ามาสู่เกม Roblox ในโหมดเอ่อความลึกลึกลับของการฆาตกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เอาอีเหี้ย นายอำเภออ้าวกูเปิดมากูได้เป็นนายอำเภอ คือบอกผมบอกไว้ก่อนเลยนะเกมนี้ผมไม่เคยเล่น เห็นเห็นเขามีคนแนะนำให้ผมเล่นน่ะ เข้าใจไหมมันมีคนแนะนำให้ผมเล่น เดี๋ยวแป๊บนึงนี่แล้วใครเป็นฆาตกรล่ะเนี่ย ใจเย็นเห็นเขาบอกว่าเกมนี้อย่าไว้ใจใครแล้วอยู่ให้ห่างจาก เอาเอาเอา ถอย ไอ้ ไอ้ถอยดิถอยถอยไอ้เหี้ยเอามึงก็มึงมาเกะกะกูทำไม ไอ้ชิบหายมาบังลูกกระสุนกูซะงั้นน่ะไอ้ห่า อุตส่าห์ได้เป็นนายอำเภอโอ้โห กูยังไม่ทันได้พูดอะไรเลย โอเคเดี๋ยวไปเจอกันอีกเกมแม่งนายอำเภอไล่ยิงแล้วเอ้ายิงให้ได้นายอำเภอสู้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  มึงก็ฆ่าไม่ได้ ผมหวังคือมึงแล้วเพื่อน ไอ้สัตว์นี่แม่งก็ผิวเหลือเกินเอ้า เออไอ้เหี้ยฆาตกรชนะมา ขอฆาตกรหน่อยดิไอ้เหี้ยเอ้ยกูเป็นผู้ถูกกระทำอีกแล้ว เห็นมีคนคนที่แนะนำเกมนี้บอกว่าเอออย่าไว้ใจคนคนอื่นน่ะให้อยู่ห่างๆอ่ะผมจะทำตามนะถ้าเกิดผมเล่นกากเกมนี้ก็อย่ามาด่าผมนะ แต่กูอยู่ตรงนี้ปลอดภัยดีไหมเนี่ย แล้วคนบริสุทธิ์นี่มันต้องทำยังไงเนี่ยให้เก็บไข่พวกนี้เหรอ เก็บไปทำอะไรวะเนี่ย แต่ได้ยินเสียงปืนแล้วได้ยินเสียงปืนแล้วเมื่อกี้ อืมได้ยินเสียงมีดด้วย อย่างนี้ต้องไปดูเหตุการณ์ แหมกูได้ยินเสียงปืนโอ้ยเยี่ยมีดโอ้โหเยี่ยมีดหนีนี่รออะไรอะ โอ้โห แม่งเฟี้ยงมีดเลยโอ้โหโอ้โหเฮ้ยแม่งปะทะกันอยู่นี่ว่ะ โอ้โหเหี้ยนายอำเภอตาย แม่งเอ้ยนายอำเภอตายอย่างนี้คนผู้บริสุทธิ์ก็เดือดร้อนดิ โอ้โหแม่งไม่เกรงใจเลยถ้าเกิดกูมีมีดนะมึงถ้าเกิดกูมีปืนนะมึง โอ้ยเหี้ยแม่งฟักมีดไม่เกรงใจเลยเอา เออ นายอำเภอแม่งอยู่ไหนเนี่ย หรือนายอำเภอตายห่าหมดแล้วเนี่ย เออจุกจุกมันไป จุกแม่งไป แล้วคนบริสุทธิ์แม่งจะรอดยังไงวะเนี่ย เกมนี้มันน่าจะปรับให้แบบผู้บริสุทธิ์ให้ทำ quest ให้ทำอะไรแล้วให้ได้ปืนมาสักกระบอกหนึ่งอะ ให้ป้องกันตัวพวกผู้บริสุทธิ์สักหน่อยไอ้เหี้ยเผื่อนายอำเภอตายเกลี้ยง อย่างนั้นมันค่อยน่ามันนะ แม่งผู้บริสุทธิ์แม่งก็เป็นผู้บริสุทธิ์จริงๆเลยไอ้เหี้ย แบบแบบต่อสู้ไม่ได้เลยอ่ะมากูกูนายอำเภอเอ้ยเหี้ยกูขบกูได้เป็นนายอำเภออีกแล้ว หนีสิรออะไร แต่ตรงนี้ต้องมีคนฟักมีดขึ้นมาสักคนหนึ่งเอา อย่านะมึงอย่าอย่าอย่านะอย่า ใครฟักมีดนะมึงใครฟักมีดแล้วกูยิงทิ้งเอา ไอ้สัสเฮ้ยแล้วมันไม่ทางออกมันอยู่ไหนเนี่ย เออเอาดิมาดิ มาดิเอาไอ้เหี้ยกูยิงไปแล้วไม่ใช่เหรอ ลูกกระสุน ถอยดิ เออ victory ไอ้สัตว์ยิงผู้บริสุทธิ์ด้วยไหม ยิงผู้บริสุทธิ์ด้วย เอาสักดอกดิ แค่เนี้ยเกมมันอยู่แค่นี้ใช่ไหมเนี่ย มาขอฆาตกรหน่อยดิไอ้สัตว์เอ้ยเป็นผู้ถูกกระทำอีกแล้ว ทำเมื่อไหร่ผู้ถูกกระทำจะมีปืนสักทีวะเนี่ย หัดเท่าเทียมกันหน่อยดิวะ หนีสิรออะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยเสียงมีดแล้ววะ โอ้ไอ้นี่เป็นฆาตกรแน่เลย โอ้โหเหี้ยโอ้ เออ แม่งมีย่อเย้ยว่ะมันมีย่อเย้ย มันมีย่อเย้ย มันเห็นแน่มันเห็นตูแน่ เสียงมีดแล้วเออตายสองแล้วตายสองแล้ว อย่างน้อยก็รู้แล้วว่าใครเป็นฆาตกร ถ้าเกิดในอำเภอตายเนี่ยไอ้เหี้ยผู้บริสุทธิ์นี่มันชิบหายไปหมดเลยนะเนี่ย เออ ไปดูหน่อยดิไปดูหน่อยดิ เออ ยิงกันอยู่ตรงไหนวะ เออกูดูจากท่าทางแล้วนายอำเภอน่าจะร่วงอ่ะ เฮ้ยนายอำเภอยังมีหวังนายอำเภอยังมีหวังเว้ย ไอสัตว์แต่คนที่ไม่มีหวังคือผู้บริสุทธิ์ไอเหี้ยผู้บริสุทธิ์ผู้บริสุทธิ์อย่า ไอเหี้ยหยุดหยุด ไอสัตว์ฆาตกรวิ่งไว อย่า จุกไอสัตว์จุกไว้กูอะ จุกโอ้ย ไอ้เหี้ยนายอำเภอมันทำอะไรอยู่ เออ แล้วใครยิงปืนอยู่วะเนี่ย อ๋อเสียงปืนมาจากไอ้ตัวนี้นี่ว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยนายอำเภอกูร่วงไปแล้ว โอเค ทีนี้ล่ะผู้บริเอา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  เอาเอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนายอำเภอแอบตายเหี้ย อ้าวขอเป็นฆาตกรหน่อย ผู้บริสุทธิ์โอ้ยไอ้เหี้ยผู้ถูกกระทำ เขาได้เป็นอยู่นั่นแน่ผู้ถูกกระทำในห่าเมื่อไหร่ผู้ถูกกระทำจะมีปืนสักทีวะ เออกูว่าแล้วกูว่าแล้วฆาตกร เก็บไข่ก่อนเก็บไข่ก่อน เก็บไปทำอะไรวะเนี่ย โอ้โหนั่นไงนั่นไงเฮียตามติดชีวิตฆาตกรโอ้ยมึงอย่าพามาดิ ไปไอ้เฮียมึงพามาทำไม ไอ้สัสมึงพาฆาตกรมาทำไมไอ้เฮีย ไปเฮียรีบหนีรีบรีบหนีเลยไอ้เฮีย มันมาแล้วไอ้เฮียมันตามหลังมาแล้ว นายอำเภอกูไปไหนเนี่ย ไปอยู่ใกล้ๆนะโอ้โหเฮียเสียงอย่างนี้นายอำเภอกูไปแล้วแน่เลย ไอ้เฮียไอ้ความหวัง ว่าไงพี่ชาย ปีกมึงเนี่ยโคตรไม่มิดเลยไอ้สัตว์เอ้ยวิ่งวิ่ง ไม่ ไม่กูยังไม่อยากตาย ไม่ ไม่ไม่ ไม่ไอ้เหี้ยใจเย็นค่อยพูดค่อยจากัน เออเออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้ข่วยนายอำเภอกูล่วงไปละ นายอำเภออยู่เนี้ย เหี้ยนายอำเภอแอปตายอีกแล้วไอ้เหี้ย ฮะ มันเป็นท่าเหรอวะ ไอ้เหี้ยนายอำเภอแอปตายวะ มาดูกันว่าฆาตกรมันจะเนียนฆาตกรมันจะรู้ไหมเนี่ยเอา เอามาฆาตกรจะรู้ไหมเออฆาตกรจะรู้ไหมเอามามา ฆาตกรจะหลงกลไหมเอา เออ เออไอ้เหี้ยนายอำเภอความหวังหายรูปแล้วไอ้เหี้ยตอนเนี้ย หายเหลือเหลือดึงเนื้อ จะรอดไหมครับคุณพี่คุณพี่ชายคนนี้เขาจะรอดหรือเปล่ามาดูกัน เกมเนี้ยกูขอเป็นฆาตกรหน่อยเฮ้อะ กูได้แต่เป็นผู้ถูกกระทำเนี่ย มา นายอำเภอว่ะ เอออย่างนี้ค่อยค่อยน่าชื่นใจหน่อย เออใช่ท่านผู้ชมถ้าเกิดเห็นผมพูดแบบไม่ค่อยมีแรงก็อย่าแปลกใจนะเพราะผมยังไม่ได้นอนเลย เออเพิ่งกลับมาจากการทำไปทำธุระมา อย่านะมึง หืม ได้ยินเสียงมีดว่ะ กูได้ยินเสียงมีดจากแหล่งแหล่งหนใด อู้ เออ ไอ้เหี้ยฟักปืนฟักมีดต่อหน้ากูเหรอ ตอนนี้ผมง่วงนอนแบบสุดๆเลยท่านผู้ชมเอ้ย แต่ผมกะจะอัดคลิปนี้ก่อนแล้วค่อยไปนอนแล้วค่อยตัดต่อตอนกลางคืน เอ้ยประมาณตอนช่วงเย็นๆนั่นแหละถ้าเกิดผมตื่นผมก็จะตัดต่อตอนนั้นแล้วก็ค่อยลง อ่าขอเป็นฆาตกรหน่อยดิโอ้โห เป็นผู้บริสุทธิ์อีกแล้ว กูขอลุ้นให้นายอำเภอแม่งแม่นๆหน่อยเถอะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งนึกว่าแม่งน่ารักโอ้โหแม่งฟักมีดมาแทงกูเลย ไอ้ไอ้แฮมสเตอร์หัวดอ อย่าไว้ใจแม่งนะไอ้เนี่ย อ่ะอ่ะดูดิ เออไอ้แฮมสเตอร์หัวดอ แม่งฟักมีดแล้วแฮมสเตอร์สมัยนี้แม่งดุกันจริงๆว่ะ ไอ้นายอำเภอกูไปไหนเนี่ย เออ ยิงแม่งเลยได้อำเภอยิงแม่งเลย เออ อ๋อ โอเคท่านผู้ชมเกมนี้ผมเล่นแล้วนะผมขอไปเล่นเกมประจำผมก่อนโอเคท่านผู้ชมมาเจอเกมนี้ต่อผมขอเล่นเกมนี้คลายเครียดก่อน <laughs> เปลี่ยนจากเกมนั้นมาเกมนี้สักหน่อยดิ ผมขอเล่นเกมนี้ให้คลายเครียดแบบให้ได้อติสักตาหนึ่งก่อนนะ ตาหนึ่งแล้วค่อยปิดคลิป เออเออไอสัตว์กูรู้มึงจะตีกู โอ้ย โอ้ยมาดิมาดิ เออมาดิ มาดิ กูขอหวดมึงให้คลายเครียดสักหน่อยดิ ไอ้เจ้าถังขยะมาฟาดกูเหรอ อ่ะ ขอดูเชิงก่อน เออมาดิจะหวดกูเหรอไป เออมาดิโอ้ยสัตว์เอ้ยมาหวดกูก่อน โอ้ย โอ้ย โอ้ยใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น เออ เออ โอ้ยไอ้เหี้ยโดนกูอีก โอ้ยไอ้เหี้ย อืมเอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลยแล้วทำไมกูหวดแม่งไม่โดนเนี่ย เออไอ้สัตว์กันนะเหรอมึงอ่ะ เออ มาดิ อยู่เฉยๆดิวะมึงจะดิ้นไปไหนเนี่ย โอเค โอเค ไอ้สัตว์เลยสัตว์โดน โอ้ย สัตว์กูมาคลายเครียดหรือว่ากูเครียดกว่าเก่าเนี่ย เออ กูบอกเลยกูแค้นแล้วกูแค้นฝั่งหุ้นไอ้พวกฮา เอาโอ้ย จะหนีกูไปไหนอะ ไอ้สัตว์ดิ โอ้ โอ้ไอ้เหี้ยใส่กูเป็นชุดเลยนะมึงโอ้ย มาให้กูหวดตั้งแต่ดิ มึงมีตัวตนปะเนี่ย ฮะมึงมีตัวตนปะเนี่ยทำไมกูหวดมึงไม่โดนเนี่ย ไปไหนแล้ววะ โอ้ ไอสัตว์กูว่ากดขอแป้งนะทำไมกูโดนไม่ตลอดเลยวะ มึงมีตัวตนปะเนี่ย เออ ไปดิ ไป ไป มาดิ สัตว์ไม่ปิววะ เออเนี่ยกูก็กดพอมึงนะทำไมกูโตตลอดเลยวะ โอ้ย มึงจะหนีกูไปไหนอะมึงจะหนีกูไปไหน โอ้ยไอสัตว์เอ้ย โอ้ โอ้ย มึงมีตัวตนไหมเนี่ย มึงมีตัวตนไหม เออ โอ้ ไอสัตว์กูโดน skill ได้อีกแล้ว โอ้ แม่งเอ้ย โอ้ย ไอสัตว์เอ้ย มึงจะเอาใช่ไหม จะเอาไปไหน กูขอขายเครียดกับมึงหน่อยดิ ไปไหนวะทางไหน เออไอ้สัตว์แม่งไม่โดน ไม่ตีเหรอไม่ตีเหรอกูจะเอามึงให้ตายไอ้เหี้ย อะไรวะ เออไอ้สัตว์เออเอาเข้าไป กูเอามึงนี่แหละไอ้สัตว์เลย มาดิมึงกับกูยังไม่จบกูจะเอามึงให้ตาย ไอ้เหี้ยผิวนักนะมึง เอาไง โอ้ย โอ้ย ขอโทษพี่โอ้ย โอ้ยไอ้สัตว์เลย โอ้ยโอเค กูยอม กูมาขายเครียดหรือว่ากูเครียดกว่าเก่าวะท่านผู้ชม ผมเครียดกว่าเก่าอ่ะ โอเคโอเคผมขอจบก่อนผมขอไปกินข้าวก่อนแล้วก็นอนสักหน่อยนะแป๊บนึงโอเคบาย